แบบซี่น่ะที่ทนกว่าแบบนั้นอีก
แน่น วันนี้ที่พามาเที่ยวครับผม เมืองทาจิมิ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ นี่มันอาจจะขึ้นคำว่าเกฟูนะเนาะ มาครับมาเบิ่งทงหน้าเกี่ยวเขาแล้วครับ ญี่ปุ่น โอ้ ญี่ปุ่นบางหมองมันเคยเกี่ยวแล้วนะครับบางหมองมันกำลังเหลืองๆนี่แหละครับ
นี่หยา
โอ้เขามันก็มีหญ้าบางอย่างหลาย โอ้มันเห็นหน้าอย่างเนาะญี่ปุ่นเนาะ เขาดำหน้าได้ครับเขาบ่ได้วัดเขาคือบ้านเฮานะครับ มื้อนี้มาในแถบภูเขานะครับนี่ โอ้ เกี่ยวเขาก็เกี่ยวตำแห้งนะครับ รอบสองก็สามารถเกี่ยวได้คือเก่าทำมาเฮ็ดใหม่หมดแล้วครับ วันนี้มีคนขับรถมานำครับ
เยี่ยมเยี่ยม
ครับประมาณ วันนี้เขยหนองจอกได้พามาเที่ยวญี่ปุ่นครับโอ้โหมาเบิ่งบ้านนอกของญี่ปุ่นว่าเป็นจังไดครับโอ้นี่บ้านนอกญี่ปุ่นครับเบิ่งเด้อ พี่น้อง บ้านนอกญี่ปุ่นคือบ้านนอกบ้านเฮาบ่เนาะคือเมืองไทยบ้านเฮาบ่คืออีสานบ้านเฮาบ่นี่ ก็เฮ็ดนาทุกหม่องคือกันนะครับ อย่างมีภูเขาเฮ็ดนาหม่องใดว่างๆมันก็เฮ็ดนาหมด ถนนมันก็สิเป็นจังซี่แหละครับ นะครับเบิ่งเอาเนาะ อยู่บ้านเรือนก็อยู่นำภูเขาอยู่นำ นี่แหละครับน้ำซอกภูเขานี่นะครับ มองได้เป็นหลุมมันก็เฮ็ดเขาครับนี่กำลังเกี่ยวเขาครับโอ้กำลังเกี่ยวเขาเลยครับนี่ ถึงแล้วครับผมถึงโกดัง ถึงสีมาเอารถแล้วครับ นี่ก็สุสานบ่เนาะสุสานมันก็อยู่หน้า บริษัทคนเลยเลยนะครับ เอาครับเดี๋ยวอีกท้ายเบิ่งอีกครับ
มีอะไรขาย
แล้วโกดังก็ที่ภูเขาของที่แล้วครับ โกดัง ที่อยู่ในภูเขาของที่แหละครับ นี่กับพวก แนวเกษตรครับ รถดำนาครับ รถดำนาญี่ปุ่นเบิ่งได้ครับนี่ เพลงที่แหละครับดำจังเลยผมว่า
จะให้พี่แก๊ปขอถอด